<laughs> อาบน้ำอาบน้ำบักละบักละอาบน้ำ อุ้ยบ้า
ตาดุ่ยไปหาแย่ไข่มดผูเอ็ดลิ้นเอ็ดโหยฮอนละมื้อนี้
อะไร เสร็จน้ำเพื่อไก่อยู่กันดิ แต่ทุกเนี่ยเตี้ยนี่วุ่นวายครับ ไปเข้าไป เนี่ยไปหมดก่อน มัดกระตาก่อนฮะ เอง นี่เห็นไหมพี่น้องพี่น้อง ห้างมดห้างมดห้างมดนี่ ไม่เตี้ยนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ เอากระถางไว้เลยพี่น้อง ถางไว้เลยโอนได้นี่ นี่ไงนี่เนี่ย
เอาผมมาของผลอยู่นี่บานนี้นะ
นี่เนี่ย อะไร ห้างมดอยู่นี่กระถางอยู่นี่แหละวะ
โอ้หมดแล้วแบบนี้
ห้างมดอยู่นี่ไปถังอยู่ป่าว่าจะเพื่อมาถังไข่มดฮะ
โคตรโผ
อะไรห่าน คักบ่ห่าน ไข่ถึงมดห่านห่านห่าน ห้างมดอยู่นี่ไปเลยไปถังอยู่สิเลยเนาะพี่น้องโอ้ โอ้ดูไข่ขนาดไข่ขนาด เดี๋ยวเอาสูตรนี้เลยนี่ไง โอ้มันไม่ได้มีไข่ห่าง ป้าตัวเบิ้งห้างนี้ด้วยกัน อะไรพี่น้อง นี่ เอาแบบนี้เลยแหละ โอ้ยมันส้ม โอ้ย โอ้ย ปิดเรื่องบนนอกบาทนี้เอ๊ะหมดลมการทำ ไปทำละ มากัดมากัดมากัด โอ้ย หั่นหั่นหั่น ถังเนี่ยบ่เบิ่ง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 พี่น้อง ห้างเดียวพี่น้อง <laughs> มาสมห้างเดียว หั่นเป็นในเลอแล้ววะ มีในเมืองนอนแล้ววะครับเพื่อไปทางไข่มดนี่ ในนี้แหละเนาะพี่น้องนี่เบ้าผู้ ได้หลายเติบพี่น้องเลย นี่นี่ โอ้โห เปื้อเลยพี่น้อง นี่นี่พี่น้องนี่นี่ โอ้โห หนึ่งรังฮะพี่น้อง เทแล้วเทแล้วหอยเชือกไม้ไว้บาทนี่ หนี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 บาทนี้พี่น้อง ฮ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้องต่อไปก็จะเป็นการ <laughs> เก็บไข่มดแดงนะฮะพี่น้อง นี่ไง นี่ โอ้ ไข่ห้างเดี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> และนี่ก็คือไข่มดที่เราอุตส่าห์หลอยไปถัง ถังอยู่ในบ้านนอน พี่น้องเอ้ย <laughs> ยายเตมีในห้องบ้านนอนแล้วว่าห่านใส่ไปถังไข่มดเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่นะ พอกินแรงอยู่สองตายายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม ไข่มดพี่น้อง จ๊ะๆเลย